ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องถิงตามไหลแฮ่ไหลตามถิงแฮ่เฮ้ยถูกแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะมาทำ What's in my bag ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าในแฮมเบอร์เกอร์เฮ้ยไม่ใช่ ในกระเป๋าแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมีอะไรเราไปดูกันเลย เรามาเริ่มที่ชิ้นแรก ชิ้นแรกที่เราขาดไม่ได้เนี่ยนั่นก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเอง ด้านหลังก็ จะมีใบ cover แล้วก็มี ที่เขียนคำว่าชานอู ก็คือเราก็เป็นติ่งเขาแหละเนาะ อุ้ยแล้วเราไปเปิดแฟลชทำไมนะทุกคน ชิ้นต่อไปมีมือถือแล้วถ้าแบตหมดทำไงอะนี่ก็จะมีสายชาร์จเลยที่พกไป แล้วชิ้นต่อไปอากาศเมืองไทยมันร้อนอะเนาะ ก็จะมีนี่ น้องพัดลม เย็นๆเลยอากาศแล้วก็ต่อจะมีน้องเนี่ยเราเรียกมันว่าน้องขนปุยอ่ะไอ้สีตัวน้องม่วงๆเนี่ยน่ารักมากไอ้นี่นี่ไอ้อะไม่ใช่ละ วาง แล้วก็ต่อไปจะมีกระดาษทิชชู่ที่ไว้ซับหน้าตัวนี้ อันต่อไป เราบางทีเราก็มีตัวไอเนี้ยตัวนาฬิกาตัวเนี้ยทุกคน นาฬิกาตัวเนี้ยที่เราจะพกไว้ เพราะว่าบางทีอ่ะเราชอบถามว่าเวลากี่โมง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 เราก็เลยพกถ้าเราไม่พกเราก็จะใส่ไว้แต่วันนี้เราไม่ได้ใส่ก็ส่วนใหญ่ก็พก ตัวต่อไปจะเป็น ด้วยความทาสหมาเนาะทุกคนแล้วก็เนี่ยเราก็เลยพกอาหารหมาไว้ ไม่รู้ว่ามันแปลกไหมนะแต่เราเป็นคนที่เวลาเห็นหมาเห็นสัตว์เนี้ยเราชอบเข้าไปเล่นกับมันถึงมันไม่เล่นกับเราก็เถอะแต่บางทีถ้าเรามีอาหารเนี่ยมันก็เป็นตัวพิชิตใจสัตว์อย่างหนึ่งนะใจหมาอย่างหนึ่งนะแล้วก็เลยพกไว้ ถ้าตัวนี้หมดเมื่อก่อนเราพกแบบขนมอะของอะไรนะ ของแบรนด์อะไรสักอย่างที่มันเป็นแท่งๆอะแต่ว่าตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ อันต่อไปก็โห เราต้องโชว์ไหมเนี่ยทุกคน กระเป๋าสตางค์ยามจำเป็น <laughs> นี่คือกระเป๋าสตางค์ยามจำเป็น มีเงินเท่าไหร่เหรอ ก็ได้อยู่แหละแล้วก็ มันก็มีแบงค์อยู่อะทุกคนแต่เราว่าเราไม่โชว์ดีกว่าเนาะในนี้ก็มีตังค์มีเครื่องรางมีเงินมีบัตรต่างๆบัตรวสันต์ บัตร ATM บัตรประชาชนเนี้ยก็อยู่ในกระเป๋านี้หมดเลยไอ้สีขาวๆเนี่ย เพราะมันพกง่ายมาก กระเป๋าสตางค์เราก็มีแต่เราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพกอ่ะก็พกนานนานๆทีพกแต่ส่วนใหญ่จะพกแบบอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีจ่ายเงินแบบอย่างเงี้ยแล้วก็จ่ายเลยอย่างเงี้ย ง่าย ตัวต่อไปจะเป็นตัว นี่ ไหมขัดฟัน เวลากินอะไรแล้วมันชอบติดเขี้ยวไม่ใช่สิมันชอบติดฟันเราอะเราก็เลยสุดตัวเนี้ยที่สุดเลย ไหมขัดฟัน แล้วก็ในกระเป๋าตัวนี้โอ้อ้วนเลยไหม สกปรกมากมันเขรอะมากอะ่ะมันชื่ออะไรนะน้องไม้เหรอ ตัวนี่ใน Monster อ่ะตัวเนี้ยเราชอบมาก มาจะมาดูในนี้กันว่าแต่ละอย่างมีอะไรอันดับแรกก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ของแบรนด์อะไรก็ไม่รู้อะ มันเรียกอะไรอะโฮมวาเหรออะไรก็ไม่รู้อะทุกคนสีชมพูตัวเนี้ย มันหอมมากอะถ้าข้างไหนที่เราฉีดก็คือเนี่ย หอมมากทุกคน แนะนำเลย เราชอบมากตัวเนี้ย ตัวต่อไปจะเป็นตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน ตัวคามิโลซาเอ็มตัวนี้ตัวฉีดคอเพราะบางทีแบบ เราพูดเยอะอะเราเป็นคนที่แบบพูด จนบางทีเพื่อน มึงเป็นไร ทุกคนเข้าใจไหมความ extrovert มีเพื่อนเป็น introvert อ่ะมันก็จะด่าเรานิดนึงอ่ะแล้วก็แบบเราก็ไม่สนอ่ะเราก็บอกเรามีตัวช่วยคามิโลซาไงพอข้างไหนที่แบบเจ็บคอหรือไอเงี้ยก็ฉีดปึ้งโอ้ดีเลยตัวเนี้ยเนี่ยคามิโลซาเอ็ม อันต่อไปก็จะเป็นตัวนี้โหทุกคน มัน <laughs> เราชอบกินมากอะสเต็ปซิล เอาไว้พกไว้เวลาอยากกินหาอะไรหวานๆหรือบางทีน้ำตาลตกเนี่ยเราเคยมีไปคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งคอนเสิร์ตของวง T-pop วงหนึ่งแล้วไปแล้วน้ำตาลเราตกอะแล้วเราไม่มีเนี่ยขนมอะไรในเนี้ยก็เลยแบบหลังจากนั้นนะเราไปซื้อแบบลูกอมตุนของกินหวานๆตุนหมดเลยก็เลยอ่ะสเต็ปซิลแล้วกัน ช่วยคอ ช่วยน้ำตาลสเต็ปซิล อันต่อไปโห แมสสำรองที่มันเขรอะมากอ่ะเนี่ยมันเขรอะแบบหลายชั้นมีกี่อันไม่รู้แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ใช้นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฝุ่น PM เยอะใช่ไหมเวลาเราออกไปด้านนอกเราก็ต้องใส่แมสใส่อะไรก็เลยพกไปเผื่อบางทีมันขาดเราก็เลยเปลี่ยนเลยเราก็ต้องสำรองไหม อันต่อไปสิ่งที่ขาดไม่ได้เหมือนเป็นอวัยวะชิ้นที่33ก็คือหูฟัง เราชอบใช้หูฟังแบบเป็นไลท์เป็นแบบสายๆเงี้ยเราไม่ชอบแบบที่มันเป็นอะไรนะ AirPods หรอใช่ไหมที่มันจิ้มหูอ่ะที่มันไม่มีสายอ่ะเรารู้สึกว่าบางทีแบตมันหมดแล้วเรารำคาญอ่ะแต่เราชอบตัวที่แบบอย่างเงี้ย ถึงแบบมันจะแบบพันไปหน่อยถึงมันจะแบบล้าสมัยหรืออะไรก็ตามแต่เราชอบมากเป็นตัวที่เวลาเราไปไหนแล้วเราไม่ได้ฟังเพลงอ่ะเราจะรู้สึกว่า โลกฉันมืดฉันไม่ได้ฟังเพลงแล้วนี่คือโลกฉันหรอ มันก็เกินไปเนาะแต่อันเนี้ยขาดไม่ได้เหมือนกัน อันต่อมาจะเป็น อันนี้ กระปุกวิตามิน นี่กระปุกยากระปุกวิตามินกระปุก everything เราจะมีวิตามูไม่ใช่วิตามูเราจะมีวิตามิน สีแดงๆเนี่ยทุกคนเห็นไหม ด้านล่างสีแดงๆสีเขาเรียกนะ4เม็ดเนี่ยด้านล่างคือเป็นวิตามินหมดเลยเราจะกินทุกเช้าแต่ช่วงนี้หลังๆลืมกินมีพวกยาสามัญจะมียาซาร่าทิฟฟี่มีซิงค์ที่ช่วยเรื่องผมเรื่องเล็บเรื่องสิวแล้วก็มีตัวพลาสเตอร์แปะแผลแล้วก็มีเข็มกลัดแล้วก็มีอะไรนะยางมัดผมอะยางรัดผมที่เผื่อสำคัญอะด้านล่างฉุกเฉินหมดเลยแค่นี้ไม่พอนะทุกคนยาแค่นี้ไม่พอเพราะบางทีเรารู้สึกว่า ร่างกายเราแข็งแรงนะแต่บางทีเราออกไปด้านนอกเราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้างเราจะนู่นนี่นั่นเผลอๆเรา เกิดจามหรือเราเป็นไข้กระทันหันเราก็ต้องมียา สำรอง แค่นี้ไม่พอนะ นี่ มันคือยาสามัญนะทุกคนเราต้องพกไว้เลยไม่พกไม่ได้พวกซาร่าทิฟฟี่อ่ะคือที่สุด กินปุ๊บตื่นมาหายปั้ง อันดับต่อไป โห อันดับต่อไป อันดับต่อไปเราเอาไหนดีนะอันดับต่อไปเราไม่อยากอวดเลยทุกคน ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมเวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะอย่างเงี้ย คนที่ถ่ายหนักหรือถ่ายเบาหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะจะแบบ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าใครเข้าหลังเราใช่ไหมเราก็ต้องมีตัวช่วยที่ทำให้แบบ เราเข้าปุ๊บหรือเราถ่ายหนักปุ๊บหรือเราถ่ายเบาหรือเราก็ตามอ่ะ เราฉีดเราหยอดไอ้นี้ปุ๊บอ่ะมันหายเลยมันคือตัวที่ทำแบบยาหยอดส้วมอ่ะถ้าง่ายๆนะยาหยอดโถส้วมอ่ะทุกคนตัวเนี้ย ของญี่ปุ่นอ่ะ สีชมพูเนี่ยมันดีมากเราชอบมากกลิ่นหอมมาก เราชอบมากเราพกทุกครั้ง แล้วก็ตัวต่อมาตัวนี้มันจะเป็นซอฟเฟลเราเป็นคนที่เลือดกรุ๊ปโอและยุงกัดบ่อยมากซึ่งเพื่อนเราเลือดกรุ๊ปโอเหมือนกันแต่ทำไมยุงไม่กัดมันเราก็ไม่รู้นะ แต่ยุงเลือกที่จะกัดเราอะแปลกไหมเราโดนยุงกัดจนแบบดีที่ว่าไม่ใช่ไข้ไม่เป็นไข้เลือดออกอะเนี่ยเราก็เลยพกซอฟเฟล เห็นไหมทุกคนที่สีชมพูเนี่ยตัวต่อมาจะเป็นตัวนี้เทอร่าปาล์มเหรอเทอร่าเฮอปาม เฮอบัมบัมเหรอมันเรียกอะไรวะทุกคนไอตัวเนี้ย เทอร่าปาล์มที่เราทาเนี่ยที่มันดังใน TikTok อ่ะมันจะเป็นสีเขียวๆแบบเนี้ยแท่งๆเขียวๆอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหม เขียวๆอย่างเงี้ยแล้วมัน โหจมูกโล่งมากเราชอบมาก ขอสักปืนแล้วกัน ตัวเนี้ยไม่ใช่แค่เหมือนยาดมอย่างเดียวนะบางทีช่วยแบบไมเกรนบางทีเราทา ว่าเวลาเราชอบไปคอนเสิร์ตใช่ไหมบางทียืนไม่เมื่อยนานๆหลายชั่วโมงเงี้ยแล้วก็ทาปืดปืดปืดหรือแบบ จะเป็นลมทาไม่ใช่สิก็ดมทาปืดปืดปืดทุกอย่าง everything อันเนี้ยตัวเนี้ยที่สุด อันเนี้ยหลอดที่2แล้วนะใช้ดีมาก ตัวต่อไปจะเป็นลิปสติกลิปสติกเนี่ยเราพกอยู่แค่2แท่งเท่านั้น แท่งแรกจะเป็นตัวของโรแมนหรอมันอ่านว่าอะไรอะ โรแมนหรอโรแมนอันนี้ทุกคนเห็นไหมแท่งแดง อันนี้จะเป็นเบอร์10 ชื่ออะไรก็ไม่รู้อะเนี่ยชื่อมันอะ เบอร์ 10ตัวเนี้ยดีมากเป็นแดงที่ถูกต้องเนี่ยสีมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน อันเนี้ยคือสีแดงที่ ทุกคนอาจจะดูแดงนะเห็นไหมทุกคน อันเนี้ยมันอาจจะดูแดงนะแต่พอเราเกลี่ย ปุ๊บอะ มันเป็นแดงที่สวยมากอะ แต่มันจะแดงอย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องมีตัวนี่ ตัว Estee Lauder ตัวนี้พอเราทาตัวสีแดงกบปั๊บเราก็ถ้าเราต้องการปากฉ่ำๆแบบกินไก่ทอดแล้วปากไม่ได้เช็ดอะ feel นั้นเลยตัว Estee Lauder ให้ตัวนั้นเลยตัวเนี้ยฉ่ำวาววาวแบบว้าววาวเนื้อมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน มันจะยุ่ยๆอะแต่ว่ามันดีมากตัวเนี้ยเราชอบมาก เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยทุกคนเห็นไหม เห็นไหม พอทาตัวสีแดงตัวนี้ปุ๊บเรามาทาตัวนี้ปั๊บ เคลือบเลยสวยเลยแล้วก็อย่างสุดท้ายที่เราพกสุดท้ายแล้วใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ สุดท้ายแล้วแหละมั้งสุดท้ายที่ในพกในกระเป๋านี่ก็จะเป็นตัวกระจก น้องกระจก โดราเอมอนนั่นเองเราชอบโดราเอมอนมากกับชินจังแต่ว่าชินจัง ไม่มีอ่ะน่าจะมีแต่เราหาไม่เจอแล้วก็เลยใช้โดราเอมอนนี้แทน แล้วก็ในกระเป๋านี้ก็ ไม่มีละ หมดยังอ่ะ หมดแล้วอ่ะทุกคนไม่มีแล้วอ่ะเนี่ย เราเทให้เลยอ่ะไม่มีอะไรออกมาอ่ะแล้วก็ กระเป๋าอ่ะพูดถึงกระเป๋าหน่อยแล้วกันน้องแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ เรารู้สึกว่ามันน่ารักมากแล้วคือคนรู้ไหมตรงเนี้ยไอ้ตรงสายตรงเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่แบบนี้นะมันแน่นกว่านี้แต่ตอนนั้นเรามันเกิดเหตุการณ์ที่เราไปคาเฟ่หมาแล้วหมามันแคะ เราก็สรรหาเอากระเป๋าแฮมเบอร์เกอร์ไปคาเฟ่หมาเนาะเราก็คิดได้เนาะ มันก็เลยโดนหมาแคะตรงเนี้ยมันก็เลยพังๆไว้บ้างแต่ว่าเราก็ชอบแบบความที่มันทนมือเราดีอันนี้ก็ใส่ได้ของที่เนี่ยที่ทุกคนเห็นกันเลยอะใส่ได้เยอะมากแต่จริงๆใส่ได้อีกนะมันยังใส่ไม่หมด นี่แหละคือ what's in my bag ในฉบับของเราเอง ซึ่งก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ what's in my bag ถ้าใครอยากรู้ว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะก็โปรดติดตามด้วยนะหรือใครอยากแบบครั้งหน้าอยากดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ